สวัสดีค่ะ โค้ชมน คนปั้นคนสำเร็จแห่งแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดค่ะ วันนี้หัวข้อหัวข้อนี้นะคะ มนค้างมา มนค้างมาสองวันและ สี่ขั้นบันไดแห่งความสำเร็จของการทำแบรนด์แบบระบบตัวแทนจำหน่าย หลายๆคนนะอยากประสบความสำเร็จอยู่แล้วค่ะ มนเชื่อค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าวงการออนไลน์อ่ะ โอ้ แป๊บหนึ่งนะคะ แบตหมดค่ะ แบตหมด แบตหมด ช่วงนี้จะแบตหมดบ่อยๆนะคะ คอมพิวเตอร์ของมนเนี่ย มันจะแบบว่าไม่ค่อยเก็บ เก็บแบตไม่ค่อยอยู่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเราขอเสียบปลั๊กนิดนึงนะคะ โอเค โอเค มาแล้วค่ะ มาแล้ว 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 อ่ะ ในวงการออนไลน์อะค่ะ มนเชื่อว่าทุกๆคนอะต้องการจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว ถูกต้องไหมคะ อ่ะ แล้วมันจะมีแนวทางไหน วิธีการไหนที่จะนำไปสู่ความ อ่า การที่เราจะประสบความสำเร็จแบบรวดเร็ว เราก็จะต้องรู้สี่ขั้นบันไดนี้ค่ะ ในการที่เราการทำแบรนด์ตัวแทนจำหน่าย มนจะบอกว่าบางคนบอกว่าแล้วเป็นตัวแทนจำหน่ายจะรวยได้หรอ เป็นตัวแทนจำหน่ายจะสามารถสร้างรายได้ได้มากกว่าการเป็นเจ้าของแบรนด์หรอ เออ คุณดูมนนะ มนไม่ได้เป็นเจ้าของแบรนด์ มนก็คือตัวแทนจำหน่ายคนหนึ่งในแบรนด์ pananchita นะคะ แต่ว่ามนก็สามารถสร้างรายได้ยอดขายเป็นร้อยล้านได้ คือมันอยู่ที่วิธีการและมันอยู่ที่ mindset นะคะ ไม่ได้แปลว่าเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วจะรวยอย่างเดียว ตัวแทนจำหน่ายแบบพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ก็รวยได้ด้วยเหมือนกัน ต้องมาฟังสี่ขั้นบันไดของมนเนี่ยแหละค่ะ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จแบบยั่งยืนในระบบตัวแทนกัน อ่ะ มาฟังเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ คุณจะต้องเรียนรู้ศึกษาระบบสินค้าของแบรนด์แบรนด์นั้นนะคะ ต้องเข้าใจภาพรวมแล้วก็สามารถตอบทั้งลูกค้าและตัวแทนได้ อันนี้คือสำคัญมากๆนะคะ ถ้าคุณไม่เข้าใจในตัวสินค้า คุณไม่เข้าใจในระบบตัวแทน คุณไม่เข้าใจอะไรเลย มันยากมากๆค่ะ ที่คุณจะทำในวงการระบบตัวแทนได้ มนก็เลยต้องบอกว่าอย่างทีมหนึ่งหกแปดอะค่ะ เวลา เวลาคุณพอเข้ามาในแบรนด์ pananchita แล้วคุณเลือกทีมหนึ่งหกแปดเข้ามาให้ดูแลเนี่ยนะคะ มนจะวางระบบไว้เลยว่า อี พี หนึ่ง สิ่งที่คุณจะต้องเจอเข้ามาในแบรนด์ pananchita คุณจะต้องเจอ อี พี หนึ่ง ก่อน เพื่อได้รู้จักกันว่า เฮ้ย ต้องเริ่มแบบไหน คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง เข้ามาปุ๊บต้องทำบัตรตัวแทนนะ จะมีสเต็ปเทพนะ อ่ะ จะมีห้อง training ต่างๆนะ มีห้องอะไรต่างๆมากมาย ซึ่งตรงนี้ค่ะ มันเหมือนเป็นการปูพรมแดงให้กับตัวแทนใหม่ได้เข้ามาแล้วก็เรียนรู้กัน มนถึงบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ยในเรื่องของระบบการศึกษา แล้วก็ในเรื่องของข้อมูลต่างๆ ทีมหนึ่งหกแปดคือพร้อมเสมอนะคะ นี่มนพูดถึงทีมมนนะ แต่ถ้าคุณอยู่ในแบรนด์อื่น หรือว่าในสินค้าตัวอื่น ในแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ สิ่งแรกที่คุณต้องทำนั่นคือจะคุณจะต้องพยายามเรียนรู้ระบบของเขาให้เร็วที่สุด เพื่อที่คุณสามารถจะรีบสร้างรายได้ของคุณให้เร็วด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถ้ามัวเสียเวลากับการ เฮ้ย ฉันจะต้องศึกษาให้เข้าใจถึงแก่นแท้ของมันนะ ฉันจะต้องศึกษาให้เข้าใจมากๆนะ ไม่ทันกินค่ะ เพราะปลาไวกินปลาช้า ถ้าคุณช้ามนบอกเลยว่าไม่ทันกินจริงๆค่ะ อย่างทีมหนึ่งหกแปดเนี่ยมาถึงก็คือเอาเลยซัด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 ข้อมูล แนะแนวเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อให้เป็นให้เร็วที่สุด จะได้หารายได้กันแบบเร็วที่สุด ออนไลน์อย่าช้าค่ะ เพราะถ้าช้าไม่ทันกิน อันนี้มนมนมนย้ำย้ำมากๆเลยนะคะ อันนี้คือข้อหนึ่งที่มนจะบอกว่าบันไดขั้นแรกคือคุณจะต้องศึกษาทุกอย่างที่เกี่ยวกับสินค้าระบบต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ ข้อนี้สำคัญ จะขายได้เงินมาจากไหนล่ะ ก็ต้องมาจากลูกค้าไง ต้องมาจากลูกค้ามาจากตัวแทน เพราะฉะนั้นข้อสอง ถ้าคุณอยากเติบโตในระบบตัวแทน สร้างฐานลูกค้าค่ะ สร้างฐานตัวแทนค่ะ ข้อนี้จำเป็นและสำคัญมากๆ มันจริงๆมันก็ล้อมาจากข้อหนึ่งด้วยอะค่ะ มนนะคะ สมมุติต่อให้มนหาตัวแทนเก่งมามากเท่าไหร่ แต่ระบบการรองรับของมนไม่มีอะไรเลย มนไม่สอนตัวแทน มนไม่มีระบบอะไรที่เขาเข้ามาแล้วจะได้เรียนรู้ ตัวแทนก็ไม่อยู่กับมนอยู่ดี เพราะฉะนั้นในสิ่งที่มนสร้างมาตลอดทำมาตลอดนะคะ ในเรื่องข้อมูลต่างๆ ในเรื่องสร้างฐานของหนึ่งหกแปดให้แข็งแกร่งนะคะ ในเรื่องของเข้ามาปุ๊บ เราจะเรียนรู้สินค้ายังไงบ้าง มีรูปภาพ มีแคปชั่น มีสเต็ปเทปให้ มีพี่เลี้ยงให้ อ่ะ มีหลายๆอย่าง มีทุกอย่าง นั่นคือมนกำลังสร้างฐานตัวแทนให้เติบโต เมื่อตัวแทนเขาขายได้ประสบความสำเร็จ นั่นแปลว่าเขาก็สามารถสร้างตัวแทนสร้างคนต่อไปได้อีก นี่คือการสร้างฐานตัวแทน ส่วนการสร้างฐานลูกค้าค่ะ อ่า ลูกค้า ลูกค้าเราดูแลดี อ่า ดูแล อ่า ให้คำแนะนำดี ลูกค้าก็จะซื้อกับเราตลอด เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตน สร้างฐานลูกค้า สร้างฐานตัวแทนของตัวเอง อันนี้คือสำคัญที่สุดมากๆเลยนะคะ ในระบบตัวแทนนะคะ ฝากไว้ถ้าอยากสร้างทีม อยากรวยแบบถาวร ต้องสร้างฐานตัวแทนให้แข็งแกร่ง สร้างฐานตัวแทนให้มั่นคง คุณจะสามารถมีรายได้อยู่ในระบบตัวแทนจำหน่ายแบบถาวรค่ะ อ่ะ ข้อสองไปแล้ว ต่อไปมาเป็นบันไดขั้นที่สามกันค่ะ อ่า ข้อสามเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำนั่นก็คือ คุณจะต้องสร้างตัวเอง สร้างให้ตัวเองมีทีมใหญ่โต สร้างให้ตัวเองเติบโตในวงการออนไลน์ สร้างภาพให้ตัวคุณประสบความสำเร็จนั่นเอง ข้อนี้นะคะ มนพยายามทำให้ทุกๆคนเป็นแบบนั้น มนอยากทำให้ว่าให้คุณภูมิใจที่ได้อยู่ หนึ่งหกแปด หนึ่งหกแปด คือมีทุกอย่าง เป็นทีมที่เติบโต เป็นทีมที่ยิ่งใหญ่นะคะ ใครเข้ามาอยู่ที่นี่ มนก็อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าคุณโชคดี ในทำนองเดียวกันค่ะ ถ้าคุณอยู่แบรนด์ไหนทีมไหนใดๆก็ตามนะคะ ถ้าคุณฟังไลฟ์สดของมนตรงนี้อยู่นะคะ มนอยากให้ให้คุณรู้ว่า ถ้าคุณสร้างตัวเองให้ยิ่งใหญ่ คุณสร้างทีมให้ยิ่งใหญ่ คุณจะประสบความสำเร็จในระบบตัวแทนแน่นอนค่ะ ถามว่ายากไหม ทุกอย่างมันไม่ยากหรอก ถ้าใจเราจะทำ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ระบบตัวแทนทำแล้วสนุก ยิ่งสร้างทีมยิ่งสนุกเลยอะ ลอง ลองดูนะคะ เอ่อ อย่างแบรนด์ อย่างแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดนะคะ เราอยู่กันเป็นครอบครัว เราไม่ได้แบ่งว่า เฮ้ย เธอมาก่อน ฉันมาหลัง สูงต่ำดำขาว การศึกษาอะไร เราไม่ได้ดูอะไรอย่างนั้นเลยค่ะ เราให้เกียรติคนที่ความเก่ง เราให้เกียรติคนที่ความตั้งใจ ใครตั้งใจ ใครมุ่งมั่น เราก็พร้อมที่จะพาทุกคนไปประสบความสำเร็จอยู่แล้ว คือเรา เราให้เกียรติแบบนั้นนะ เราให้เกียรติแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราเลยอยู่เป็นครอบครัวแบบมีความสุข มีการเทรนนิ่งทุกวัน มีการ เอ่อ ความสัมพันธ์ที่เป็นแบบพี่ๆน้องๆกันนะคะ ถ้ามาถามหาระบบแบบ โอ๊ย แบบระบบใครต่อขาใคร โอ้โห มัน มัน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 หมดหมดยุคอันอย่างนั้นไปแล้วอะเพราะว่าตอนนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ระบบฉันพี่น้องกันเป็นแบบนี้นะคะอยู่ด้วยความสุขแล้วทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จยอดมันจะมาจากความสุขนี่แหละมนเชื่อแบบนั้นเสมอนะถ้าตราบใดที่การขายมันคือความกดดันการขายมันคือการที่ต้องแข่งแย่งชิงดีกันมันไม่มีความสุขยอดมันไม่มาหรอกค่ะ เอาแบบสนุกมีความสุขหัวเราะเฮฮาเดี๋ยวยอดมันมาเองนะอ่ะต่อไปเรามาขั้นสุดท้ายกันดีกว่า อ่ะมาขั้นสุดท้ายค่ะ ข้อนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยสำคัญจริงๆสำคัญตรงที่ว่า ต่อให้ ต่อให้นะ ต่อให้ระบบ คุณดูแลตัวแทนเก่งมาก ขายตัวแทนทุกอย่างเก่งหมด แต่ขายปลีกไม่เป็นอ่ะไม่ได้นะเว้ย อย่าง ของแบรนด์ pananchita นะคะขาย Pearl Peach เอชัวเนี่ย มนพยายาม train ให้ตัวแทนขายไปถึง end user นั่นคือถึงมือลูกค้าเลยไม่ใช่แค่ของอยู่ในมือตัวแทน ไม่ใช่ของกองอยู่ที่ตัวแทน แต่การขายปลีกคือการขายสินค้าเพื่อไปถึงไปถึงมือลูกค้าที่ทานเข้าปากเลย ที่เป็น end user เลยอ่ะตรงนี้ค่ะมันจะเป็นการขายที่ถาวร มันไม่ใช่ขายระบบเราขายสินค้าค่ะทุกคน ถ้าแบรนด์ไหนขายระบบมนว่าของมันก็จะกองอยู่ที่ที่ตัวแทนนะคะ มันไม่ใช่การขายที่ ที่ถาวรที่ แล้วแล้วใครจะซื้ออ่ะอ่ะอ่ะมนมนคิดอย่างเงี้ยแล้วแล้วถ้าของอยู่ที่แค่ตัวแทนแล้วใครจะซื้ออ่ะ แต่สินค้าในแบรนด์ pananchita คือมันต้องเป็นสินค้าที่คุณภาพดีใช่ป่ะ ลูกค้าคน end user เขาอยากได้เพราะฉะนั้นตัวแทนมีหน้าที่ขายไปถึง end user นี่แหละมันเป็นการขายที่ถาวรจริงๆ ถูกไหม มัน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 จะต้องทำให้ทำทุกทางทำยังไงก็ได้ให้ตัวแทนของเราเนี่ยสามารถ พาตัวเองไปถึง end user ได้ นี่แหละคือการขายที่ประสบความสำเร็จกับระบบตัวแทนจริงๆไม่ใช่ขายระบบเราขายสินค้าทุกคนเก็ตใช่ไหมคะอ่ะมาเดี๋ยวอ่านนิดนึงสิ อะไรนะดูแลเหมือนครอบครัวทำตามขั้นตอนทั้งหมดสำเร็จแน่นอนใช่ค่ะ นี่แหละทั้งหมดสี่ข้อนะคะถ้าคุณทำตามอย่างที่มนบอกได้ บันไดขั้นขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองขั้นที่สามขั้นที่สี่ค่อยๆปีนไปขั้นตึ๊ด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  มนเชื่อค่ะว่าทุกๆคนสำเร็จแน่นอนมันไม่มีอะไรยากมันไม่มีอะไรยากบางคนบอกหนูไม่ทำทีมได้ไหมได้ไม่ว่ากันขายปลีกอย่างเดียวรวยไหมก็รวยค่ะแต่ถ้าคนที่ทั้งขายปลีกและขายส่งทำไปพร้อมๆกันขายปลีกทำทีมไปด้วย มันรวยเร็วอยู่แล้ว จากการ ศึกษาของมนนะคะ จากการศึกษาของมน อ่านอ่านข้อมูลหลายๆที่ประกอบกันมานะ การขายแบบ ออนไลน์ระบบตัวแทน รวย มากในปัจจุบันนี้เลยนะรวยมาก ขึ้นอยู่กับว่าคุณตั้งใจและทุ่มเทแรงกายเท่าไหน ถ้าคุณทุ่มเทมากคุณได้แบบที่คุณอยากได้แน่นอนค่ะแต่ถ้าคุณแบบ เฮ้ยทำมั่งไม่ทำมั่งทำทำเลิกเลิกหยุดหยุดมันไม่มีทางประสบความสำเร็จค่ะคาถาโค้ชมนไม่ได้มีอะไรมาก ทำต่อเนื่องทำอย่าหยุดแล้วก็ยืนระยะให้นานพอแค่นั้นเองค่ะแล้วคุณจะมีวันที่สวยงามนะคะมนฝากไว้ใครที่สนใจสินค้านะคะก็ทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดมนส่วนใครที่อยากสมัครตัวแทนมาเป็นแบรนด์ pananchita ทีมหนึ่งหกแปดก็ทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดโค้ชมนได้เช่นเดียวกันค่ะเดี๋ยวเขาจะพามาเจอมนค่ะมนมีการ training การเรียนการสอนทุกวันอยู่แล้วในเรื่องการ train ไม่ต้องห่วงขอแค่คุณมุ่งมั่นตั้งใจอะไรก็เป็นไปได้ค่ะอ่าสำหรับวันนี้มนขอบคุณทุกคนมากๆนะคะไลฟ์นี้มีประโยชน์มหาศาลอยากให้คนที่ประสบความสำเร็จบนเส้นทางออนไลน์มาฟังกันนะคะวันนี้มนไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บาย